มาพักในซอยตรงข้ามกับ หาดบางแสนเลยนะก็จะมีซอยและมีที่พักเยอะมากเป็นห้องเล็กๆที่เขา แบ่งซอยกันให้เช่านะ คืนนึงมีตั้งแต่ห้าร้อยหกร้อย เจ็ดร้อยไป นี่มากัน สี่คนสองคืนก็ สามพันนะ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดบางแสนนะ จังหวัดชลบุรี สัญลักษณ์ของต้นมะพร้าวที่เรียงรายเยอะๆอย่างนี้ก็คือที่บางแสนนะ แล้วก็มีชายหาดแล้วก็มี ร่ม กับเตียงจำนวนมาก จนไม่ถูกแดดอ่ะไม่ถูกแดดก็เป็นสัญลักษณ์ของสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะ ที่มาท่องเที่ยวที่บางแสน ริมชายหาดทะเล ที่นี่เศรษฐกิจเขาบอกดีมากเลยนะเนื่องมาจากว่า เป็นแหล่งของนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวก็มา ชมมาทานอาหารกันที่แห่งนี้นะ นี่เป็นบริเวณภายในเตียง ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาทีนะ ก็น้ำขึ้นสูงนะ น้ำ มาคราวที่แล้วน้ำต่ำกว่านี้นะ น้ำขึ้นมาสูงพอสมควร แล้วก็ ร้อนๆอย่างนี้ก็ ยังมีนักท่องเที่ยวแล้วก็เด็กๆนะเล่นน้ำกัน ที่นี่ชายหาดยาวมากนะ ยาวไปจนถึงแล้วก็จะมีแต่ละเทศบาลเขารับผิดชอบแล้วก็มาจำหน่าย สินค้านะ ที่ขาดไม่ได้ก็โน่นสกูตเตอร์ banana boat เนาะ เช่าห่วงยางเช่าเตียง แล้วก็ร่มแล้วก็มีมะพร้าว นกหมูหมากาไก่ก็ได้ไป ได้รับประทานอาหารกัน นู่นหาดไปถึงนู่นเลยนะ ตั้งแต่บางแสน เลาะไปจนถึงศรีราชา สัตหีบคลองละมุงจนไปถึงพัทยานะ หาดยาวไปถึงนู่น ที่บางแสนนี่จะใกล้สุดเลยนะถ้าในชลบุรีนี่ก็ ใกล้สุดนะถ้าไปต่อ ที่ชายหาดอื่นๆอีกก็จะไกลไปอีกนะจนไปถึง พัทยานะที่มีชื่อเสียงของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากนะ แต่วันนี้เป็นวันศุกร์บ่ายๆเนี่ยคนก็เยอะนะ เป็นวันเปิดเทอมมาก็ยังมีเด็กๆมาเล่นน้ำมาเที่ยวทะเลกันอยู่ วันนี้ก็จะพามาดูสีสันของ คนชาว บางแสนนะว่าเขามี อาชีพอะไรบ้างแล้วก็มีชีวิตวิถีชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง เดินไปก็ยังมีขยะเยอะอยู่นะ มีฝาเบียร์มีขวดเอ็มร้อยห้าสิบมีถุงขนมนะ ก็น่าจะพัดมาจากทะเลที่ บางคนพัดลงไปแล้วก็พัดกลับมานะ ก็จะเห็นขยะ ซุ้มตรงนี้ที่เขาเว้น บริเวณเป็นพื้นที่ว่างมาว่างไว้ให้นะ จะมี คนมานั่งเยอะมาก เยอะกว่าร้านอื่นๆนะ บริเวณนี้พื้นที่กว้างๆนี่เขาเว้นระยะไว้ให้ ไม่ให้ไม่ให้คนเช่านะ ก็เปิดเปิดเป็นเวทีกลาง ว่างๆเขาไว้ สำหรับคนเอาเสื่อมาปูแล้วก็นั่งนอน รับประทานอาหารนั่งคุยกัน
ร้อยเดียวค่ะพี่ใหม่
อันนี้ของฝาก บางแสนเหรอ
ค่ะ ขายแค่ศุกร์เสาร์ที่เองพี่ร้อนๆเลยค่ะ
ขายเฉพาะศุกร์เสาร์
อ่านี่
อ๋อ
ใหม่ๆเนี่ย
อืมข้าวหลามเหรอ
ข้าวหลามสดค่ะกำลังนิยมเลยค่ะใช้ไม้พายตักทาน
แปลก แปลกเนาะไม่เคยเห็นอย่างนี้เนาะ
อ่ากำลังใช้ไม้พายตักทาน อันนี้ขนมจาก
จินติมานี่เรารับเข้ามาลูกของเราเอง
พี่สาวทำค่ะ
พี่สาวทำเหรอเออ
อ่า ทำส่งหนองมนอ่างศิลา
เป็นของอยู่ที่หนองมนใช่ไหม
จ้า
เออ
บ้านอยู่หนองมนต้องขายนี่บัตรมีบัตรอยู่นี่เนี่ย
โอ้อืม
ขนมจากจะอร่อยมาได้ยี่สิบ
แปลกแปลกดีแล้วเวลาเขาทำยังไงให้มันสุกอ่ะ
เผาค่ะ
เผาใช่ไหมแล้วก็มาตัด
อ่าอ่า
ที่หลังหรือว่าเอาอะไรปิดไว้
ไม่ไม่ไม่ ใส่ตู้อบเลย
ใส่ตู้อบเลยใช่ไหม เออเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็น
ขนมจากมันละยี่สิบ
ขนมจากก็ยี่สิบมาขายตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเหรอเออเพิ่งมาเนาะเพิ่งมา
ฝาข้าวหลามจะเสร็จ ฝาฝาข้าวหลามจะสุก
<laughs>
ข้าวหลามเก็บได้สองวันเลยนะพี่ข้าวหลาม
เออ
มีดำมีขาว
พอดีหมอห้ามกินมันกับหวาน <laughs>
ฝากไปฝาก
ขอให้ขายดิบขายดีครับ
อ่าฝากเขาได้นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นขึ้นมากินอาหารตรงนี้เดี๋ยวบอกให้แม่ยายมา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 ชิม นี่เป็นของฝากนะเป็นของประดับ เอาภาชนะเป็นหอยนำมาร้อยแล้วก็เอามาจำหน่ายพวงก็ไม่แพงนะ ยี่สิบบาทเอง ยี่สิบบาท นี่เป็นอาหารหมักดอง อันนี้ของที่เล่นกับทะเลนะล่อใจเด็กๆเลยละเห็นสีสันสวยงามอย่างนี้ก็ อยากได้ละ ที่เห็นมีร้านเยอะนี่ก็มีไก่นะเออไก่ปิ้งไก่ย่างเยอะ นี่ขายเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย อันนี้ส้มตำ ที่กันที่ขายมากแล้วน่าจะขายดีคือเสื่อนะเพราะดีกว่าเช่าใช่ไหมอ่าแต่ถ้าสั่งอาหารแล้วก็ ฟรีเสื่อเสื่อโต๊ะว่านะทั้งเสื่อทั้งโต๊ะนะให้ใช้ฟรีแต่ต้องสั่งอาหารนะ แต่ก็มีจำหน่ายไว้ถ้าเกิดใครเอาอาหารมาเอง อันนี้เป็นประเภทยำอาหารทะเลนะสั่งได้ นี่ก็เป็นประเภทอาหารต่างๆนะ มีทั้งน้ำทั้งอาหาร เครื่องดื่ม
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไอเด็กผู้หญิงมาไม่ซื้อ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดบางแสนนะ ชายหาดบางแสนก็เป็นชายหาดแรกที่เรามาจากกรุงเทพนะ ก็จะมา ชายหาดบางแสนก่อน แล้วก็ไล่ลำดับไปจนสุดท้ายถึงจันทบุรี ระยองพัทยานี่นะ สัตหีบนี่นะไล่ลงมานะ ก็จะเป็นหาดที่ใกล้กรุงเทพนะ วันนี้เป็น วันศุกร์ วันศุกร์ที่หนึ่งนะ เดือนพฤศจิกายนนะ ก็ คนก็มาเยอะพอสมควรนะ ทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองก็พาเด็กมาเล่นน้ำกัน ยังคึกคืนอยู่นะ ยังคึกคืนอยู่ ขึ้นต้นเดือนพฤศจิกายนแต่ก็ยังคึกคืนอยู่ มีคนมาเล่นมากมายมาดื่มกินกัน ทำให้เศรษฐกิจก็สะพัดหนึ่ง
แม่ ขอไปเล่นตรงนู้นได้ไหม
แล้วเนี่ยเมื่อ ตรงกับเนี่ยปลายเดือนตุลา จน
เติมหวานเลยนะ
แก้วเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบจ้า
อยากได้ปลาไปปล่อยก็มีนะครับ
มาก ตอนแปด
อยากได้ปลาไว้ไปปล่อยก็มีนะครับ
เหลือจ้าขอบคุณจ้า
ชามาสองแก้วให้ตาม
ยามเช้าที่บางแสน แม่ค้าแม่ขายก็เตรียมออก จัดของนะ คนที่มาออกกำลังกายก็เป็นถนนวิ่ง ไปกลับนี่ก็พอสมควรเลยนะ ทำความสะอาดเตรียมบริการนักท่องเที่ยวละ ก็คือนักท่องเที่ยวหลายคนตรงนี้จะเป็นลานที่รวมพลนะนะ ที่ให้ปูเสื่อแล้วก็มีโต๊ะสำหรับ นั่งได้นะ บางคนก็นอนที่นี่เลยนะ แจ้งเขาเรียกโต๊ะลุงแจ้ง บางคนก็ยังนั่ง ดื่มอยู่นั่งเล่นอยู่นะ คนที่จะมาเล่นน้ำก็เริ่มมาแล้ว คนมาเล่นน้ำมาถ่ายภาพ ดวงอาทิตย์ขึ้น ฝั่งนู้นนะนะ เป็นแสงมาเรามองเห็นเรือจอดบริเวณ แถวอ่าวนะ เป็นภูเขาก็จะเป็นเกาะ เด็กเล่นน้ำแต่เช้า เทศบาลเมืองแสนสุขยินดีต้อนรับสู่หาดบางแสน ด้วยความยินดี มาเจอรถฟู้ดทรัคหนึ่งคันนะ ขายเคฟโจรสลัด เป็นรถซูซูกินะ เป็นสัญลักษณ์ของโจรสลัดที่เขาจะขายเคฟนะ เออ ใส่สติ๊กเกอร์สีสันสวยดีนะ รถใหม่ป้ายแดงด้วย ไม่สูงมากนักนะ ก็ น่าจะขับขี่ได้ ทรงตัวได้ดีพอสมควรเลย เออ
ลูกไปมีตังค์อย่าง อืมใครที่ไหนโอนมา อันนี้ไรใจเนี่ยจะไหน